มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Key to Success แล้วครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าอย่าลืมนำข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ไปถ่ายทอดให้กับทีมงานของท่าน เพื่อให้ทีมงานของท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ และธุรกิจของท่านก็จะประสบความสำเร็จครับ ไปติดตามชมกันครับว่าจะฟื้นฟูสุขภาพอย่างไรในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาไปติดตามได้เลยครับ
ส่วนซุปเปอร์วิต ดับเบิลยู ใส่ ไอโซฟลาโวนค่ะ เป็นสารสกัดจากจมูกถั่วเหลือง ก็มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระเช่นเดียวกัน จุดเด่นของไอโซฟลาโวนก็คือ มันมีคุณสมบัติคล้ายๆกับเอสโตรเจนในคุณผู้หญิงนะคะ มันจึงช่วยลดปัญหาภาวะกระดูกบาง ช่วยกระตุ้นการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่มวลกระดูก แต่ก็ต้องกินแคลเซียมด้วยนะคะ และยังลดอุบัติการโรคมะเร็งเต้านม คุณผู้ชายกินก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จะช่วยเรื่องลดตะกอนในเลือด เพราะทั้งไลโคปีนและก็ไอโซฟลาโวนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดตะกอนในเลือดได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีข้อห้าม ซุปประวิตรรับประทานได้ทุกท่านวันละหนึ่งเม็ดพร้อมอาหารมื้อไหนก็ได้ นี่ก็คือกลุ่มทุกท่านที่สามารถรับประทานได้นั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อมาก็คือเอาเอาเขาเรียกว่าเอาตรงๆเลยนะ จัดตรงเลยก็คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับระบบหลอดเลือด เมื่อกี้เราพูดแล้วถึงน้ำทับทิม ทับทิมอันดับหนึ่ง โคลีนก็เกี่ยวกับหลอดเลือด ซุปเปอร์วิตก็เกี่ยวกับหลอดเลือด ทีนี้มาพูดถึงตัวหลอดเลือดตรงๆ เรียกว่ายิงตรงเลยนะคะ ระบบหลอดเลือดลดไขมันในเลือด ตัวที่ไม่มีข้อห้าม คือกินได้ทุกคนเช่นเดียวกัน แล้วยังรับประทานคู่กับยาคุณหมอได้ด้วย ไม่ต้องกังวลอะไร ก็คือไฟโตสเตอรอลค่ะ ไฟโตสเตอรอลเป็นสเตอรอลจากพืชนะคะ พบมากในถั่วเหลือง ธัญพืช แล้วก็รำข้าว ในน้ำมันรำข้าวก็มีไฟโตสเตอรอลนะคะ แต่เราเอามาใส่ในตัวไฟโตสเตอรอลแคปซูลเยอะกว่าค่ะ ไฟโตสเตอรอลเนี่ยมันมีโครงสร้างคล้ายคอเลสเตอรอลมาก คอเลสเตอรอลเป็นไขมันที่ได้จากสัตว์ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดมีคอเลสเตอรอลหมดเลย และไฟโตสเตอรอลเนี่ยเมื่อมันมีโครงสร้างคล้ายคอเลสเตอรอล มันจึงไปแย่งการดูดซึม ทำให้คอเลสเตอรอลถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดน้อยลงนะคะ คอเลสเตอรอลมีปัญหากับพวกเรา นั่นคือทานน้อยๆแต่พอดี จะทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นนะคะ เป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมน ดีต่อร่างกาย แต่ส่วนใหญ่ไม่น้อยเท่าไหร่หรอก เมื่อเราทานเข้าไปนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกาย คอเลสเตอรอลที่ว่าจะไปเกาะตามหลอดเลือด เวลาไปเกาะเนี่ย มันไม่เกาะด้วยตัวมันเอง มันจะไปจับกับตัวรับที่เรียกว่าไลโปโปรตีน ไลโปโปรตีนนะคะ โอ้วันนี้พูดยาวเลยนะคะ ไลโปโปรตีนที่ว่าเนี่ยมันมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือ แอล ดี แอล แอล ดี แอล เมื่อจับกับคอเลสเตอรอลแล้วเราเรียกกันสั้นๆว่า แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล ซึ่งมันจะพาคอเลสเตอรอลที่มันจับเรียบร้อยแล้วไปเกาะตามหลอดเลือด แล้วก็จะมีอนุมูลอิสระมาช่วยทำให้เกิดการอักเสบ เกิดเป็นตะกอน เกิดเป็นแผลที่ร่างกายมองว่าเป็นแผลแล้วก็จะสร้างลิ่มเลือดมาอุดตันด้วยนะคะ นี่คือการเกาะตัวของตะกอนเป็นภาพที่ท่านพบบ่อยมาก นี่คือหลอดเลือดปกตินะคะ มีเลือดไหลปกติ เมื่อไหร่ก็ตามที่ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลมาเกาะก็จะเกาะไปเรื่อยๆ พอกตัวหนาขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยตีบไปเรื่อยๆนะคะ เกิดปัญหากับระบบหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง ตลอดจนหลอดเลือดทางร่างกาย นี่คือปัญหาของ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลนะคะ ทีนี้กลับมาดูการทำงานของไฟโตสเตอรอล ขอแทนที่คอเลสเตอรอลด้วยสีเหลือง ขอแทนที่ ไฟโตสเตอรอลนะคะด้วยสีแดง เมื่อเอามาทาบทับกัน โครงสร้างที่ใกล้เคียงกันมันทาบทับกันเกือบทุกส่วนเลยค่ะ มีแค่บางส่วนที่มันเผยอออกจากกัน จึงเป็นการพูดกล่าวได้เต็มปากว่าไฟโตสเตอรอลมีโครงสร้างใกล้เคียงคอเลสเตอรอลมาก ดังนั้นถ้าท่านต้องการลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากอาหารที่ท่านรับประทาน ให้รับประทานไฟโตสเตอรอลพร้อมกับมื้ออาหารนั้นทันที เพราะเมื่อคอเลสเตอรอลเข้าสู่ ร่างกายนะคะ มันจะไปจับกับตัวรับ แล้วก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด กินเท่าไหร่ดูดหมดเลยไม่เหลืออะไรเข้ากระแสเลือดหมดเลยนะคะ ในขณะเดียวกัน ถ้าท่านรับประทานไฟโตสเตอรอลร่วมด้วยในอาหารมื้อนั้น อันนี้ขอแทนที่ไฟโตสเตอรอลด้วยสีเขียวนะคะ เมื่อกี้แทนที่ด้วยสีแดงนี่แทนที่ด้วยสีเขียวนะคะ เอาให้งงๆเล่นอย่างนั้นแหละนะคะ พอมาเจอกันนะคะ สีเขียวกับสีเหลือง สีเหลืองคือคอเลสเตอรอล สีเขียวคือไฟโตสเตอรอลนะคะ โครงสร้างที่ใกล้กันทำให้ตัวรับเนี่ยมันก็จับไปทั้งคู่แหละ มันงงๆนะคะ รับไปทั้งคู่แหละ แต่ตอนดูดซึม คอเลสเตอรอลจะถูกดูดซึมเหมือนเดิม แต่ก็น้อยลง เพราะรับรับได้น้อยลงนะคะ ในขณะที่ไฟโตสเตอรอลไม่ถูกดูดซึม จะถูกขับออกพร้อมกากอาหาร จึงเป็นการช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอล แต่ต้องรับประทานพร้อมอาหารทันทีนะคะ การรับประทานไฟโตสเตอรอลมีงานวิจัยพบว่าช่วยลด แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลได้ถึงครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่ชัดเจนทีเดียวนะคะ รับประทานได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง แคปซูลพร้อมอาหาร อันนี้ขอกำหนดว่าต้องพร้อมอาหารนะคะ เพราะถ้าท่านทานตอนท้องว่าง มันก็ไม่รู้จะไปแย่งการดูดซึมอะไรนะคะ ต้องรับประทานพร้อมอาหารจึงจะไปแย่งการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากอาหารมื้อนั้น ไม่มีข้อห้ามใดๆ กินยาละลายลิ่มเลือด ยาคุณหมอตัวไหน ก็กินไฟโตสเตอรอลได้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่มีไฟโตสเตอรอลเมื่อกี้แอบพูดแล้วก็คือน้ำมันรำข้าวโอริซาอีนะคะ ในน้ำมันรำข้าวเนี่ย จะประกอบด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัว แล้วก็มีตัวต้านอนุมูลอิสระเฉพาะที่เรียกว่าแกมมาโอริซานอล แล้วก็มีตัวไฟโตสเตอรอลด้วย ทีนี้มันจึงช่วยแก้ปัญหาไขมันในเลือดได้ท่านกล่าวต่อยอดได้ทั้งหมดเลยนะคะ จุดเด่นก็คือ โอลิซาอีของกิฟฟารีนจะอยู่อันหลังสุดนะคะ ดิฉันเอาไว้หลังสุด เมื่อเทียบกับทุกยี่ห้อที่เคลมว่าเป็นน้ำมันรำข้าวในท้องตลาด เราใส่ไว้เยอะกว่า เยอะที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกล่าวอ้างว่าอุ้ยของเขาทำนู่นทำนี่ได้ ของเราก็ทำได้ ทำได้เยอะกว่าด้วย ใส่ปริมาณเยอะกว่านะคะ แต่บางอย่างพูดเกินจริงนะคะ ไม่มีอะไรในโลกนี้หรอกที่สามารถรักษาโรคได้ กลุ่มอาหารเสริมสุขภาพเป็นการลดความเสี่ยง ป้องกันการเกิด อะไรที่บอกว่ารักษาเป็นการเป็นการกล่าวอ้างเกินจริง ยิ่งกล่าวอ้างเวอร์มากๆ ยิ่งเกินจริงมากขึ้น เพราะฉะนั้นกล่าวอ้างตามที่ดิฉันแนะนำก็คือเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดมันทำอะไรได้บ้าง ต้านมะเร็งอะไรได้บ้าง สามารถพูดได้ และความเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็สามารถช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ถ้าจะบอกว่ากินน้ำมันรำข้าวแล้วผิวสวย เอาก็กินได้เหมือนกัน เพราะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวได้นะคะ ดังนั้นนี่คือการกล่าวอ้างที่ถูกต้องมีข้อมูลอาศัยพื้นฐานความเป็นจริงด้วยนะคะ ทุกท่านที่สามารถรับประทานน้ำมันรำข้าวก็คือทุกท่านที่รับประทานข้าวได้นั่นเอง ในห้องนี้มีใครแพ้ข้าวมีไหมคะ ไม่มีหรอกนะคะ คนไทยโตมาด้วยข้าวเราก็กินน้ำมันรำข้าวได้ ทีนี้บางคนถามอีกว่าแล้วทำไมกินข้าวมันไม่ได้ล่ะ ทำไมต้องมากินน้ำมันรำข้าวเพิ่มเติม เพราะส่วนที่เป็นรำข้าวเราขัดสีทิ้งเรียบร้อยไปแล้ว ข้าวที่เราซื้อมารับประทานเป็นสีขาว ประกอบด้วยไฟเบอร์ ประกอบด้วยแป้งและน้ำตาล ส่วนสำคัญที่พูดมาทั้งหมด ทิ้งไปหมดแล้วค่ะ อยู่ในรำข้าวที่ขัดสีทิ้ง จมูกข้าวก็ขัดสีทิ้งไปด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ สามารถบริโภคได้รวมถึงทุกท่านด้วย เพราะไม่มีข้อห้ามไม่ตีกับยาใดๆนะคะ และเมื่อพูดถึงการลดไขมันในเลือด ก็หนีไม่พ้นน้ำมันปลา ยังไงยังไงก็ต้องพูด เพราะเป็นหนึ่งในห้าอาหารเสริมที่ขายดีทั่วโลกเลยนะคะ เป็นอาหารเสริมหลักตัวแรกๆที่มนุษยชาติรู้จักกันด้วยนะคะ น้ำมันปลาเนี่ยไม่ใช่น้ำมันตับปลาค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ถ้าเป็นน้ำมันตับปลาสกัดจากตับของปลา แต่ถ้าเป็นน้ำมันปลาเนี่ยสกัดจากส่วนเนื้อหัวหนังหางของปลาทะเล โดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึกนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือกรดไขมันไม่อิ่มตัว วันนี้ดิฉันพูดถึงกรดไขมันไม่อิ่มตัวบ่อยมากเลยว่ามันดี แต่ถ้าเป็นคอเลสเตอรอลมันเป็นกรดไขมันอิ่มตัวไปเกาะไปอุดตัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นกรดไขมันตรงกันข้ามกับแบบอิ่มตัวก็คือไม่อิ่มตัว มันจะไปช่วยลดการเกาะของกรดไขมันอิ่มตัวนะคะ ซึ่งกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่ว่าเนี่ยประกอบด้วยโอเมก้าสามแล้วก็โอเมก้าหก แต่เพราะว่าในน้ำมันปลาโอเมก้าสามจะเยอะกว่า แล้วในโอเมก้าสามเองเนี่ยยังประกอบด้วยสองตัวนี้ค่ะตัวแรกคือ อี พี เอ อาจจะได้ยินบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะบอกเลยว่าเป็นอาหารเสริมตัวแรกที่มนุษย์รู้จักนะคะ อี พี เอ เนี่ยมันลดไขมันได้ทั้งชนิดคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์คือไขมันที่เกิดจากการแตกตัวอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือมันเกิดต่อเนื่องกันนะคะอีกข้อหนึ่งที่น้ำมันปลามีก็คือมี ดี เอช เอ ค่ะ บำรุงสมองออกฤทธิ์ใกล้เคียงกับโคลิน บี ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกินรับประทานได้เด็กๆก็รับประทานได้ ผู้ตั้งครรภ์ก็รับประทานได้นะคะ น้ำมันปลาจึงถือได้ว่ามีประโยชน์ต่างๆอีกมากมายนะคะ ก็คือไปต่อยอดได้เนาะ ท่านพูดได้เรื่องเกี่ยวกับหลอดเลือดต่างๆ ท่านพูดต่อได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ต่อมาก็คือกระเทียม กระเทียมเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์พื้นๆ เพราะเรารู้จักกันดี คนไทยรู้จักกันดีนะคะ แต่ถ้าจะให้กินกระเทียมสดเยอะๆเนี่ยมันจะได้ของแถม ใครเคยกินกระเทียมสดเยอะๆจะพบเลยค่ะว่าวันนั้นยุงไม่กัด ทราบไหมคะว่าเพราะอะไรคะ มีกลิ่นล่ะเวลาอ้าปากแม้แต่ยุงที่บินผ่านก็ล่วงพลอยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่พูดกันแล้วก็อาจจะอยากวิ่งหนีก็ได้ แต่ถ้าเราสกัดมาแล้วเป็นน้ำมันกระเทียมในแคปซูล หนึ่งเม็ดเท่ากับกระเทียมแปดกลีบใหญ่ๆเลย กลิ่นก็น้อยลงนะคะ คุณประโยชน์ที่ได้ก็เหมือนกับน้ำมันกระเทียมทั่วไปนั่นแหละ ก็คือลดไขมันในเลือด ทั้งคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ แล้วยังลดการเกิดตะกอนในเลือด อันนี้เป็นอันดับสองรองจากทับทิมกระเทียมนี่อันดับสองเลยนะคะ จึงช่วยโรคหลอดเลือดอุดตันทั้งหลาย แล้วก็มีงานวิจัยเรื่องต้านเซลล์มะเร็งต่างๆ และข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือช่วยเสริมสมรรถนะทางเพศด้วยหลักนะคะ ด้วยกลไกต่างๆอีกมากมาย แต่บางคนบอกว่าอืมกลิ่นกระเทียมแล้วเหม็นขนาดนี้ มันจะไปเสริมได้อย่างไรนะคะ อันนี้เป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะ ท่านไปทดลองกันเอาเองก็แล้วกันนะคะ เรื่องสุดท้ายก็คือช่วยยับยั้งไวรัส โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอช ไอ วี วัน ซึ่งเป็นไวรัสประเภทหนึ่งที่มีผลในการก่อให้เกิดโรคเอดส์ได้อีกเรื่องทางหนึ่งด้วยนะคะ สุดท้ายก่อนจบค่ะ ไปเที่ยวงานเลี้ยงเยอะ ส่วนใหญ่หลังจากออกพรรษาแล้วบางคนชดเชยค่ะ ทานอะไรเหรอคะ ทานเหล้าออกพรรษาใช่ไหมคะ ทานมากกว่าเข้าพรรษาซะอีกนะคะ สิ่งที่น่ากังวลก็คือเรื่องราวของตับของท่าน นอกเหนือจากไขมันในเลือด และระบบอื่นๆอีกมากมายที่จะตามมานะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงตับ ซึ่งวันนี้ขอแนะนำเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ Artichoke Dandy นะคะ เป็นสมุนไพรของประเทศสเปนค่ะ ไม่สามารถแปลชื่อเป็นภาษาไทยได้ เอาชื่อทับศัพท์ไปเลยนะคะ มีงานวิจัยที่ชัดเจนว่า Artichoke นี่คือหน้าตาของเขานะคะ อาร์ติโชกเนี่ยงานวิจัยในมนุษย์เนี่ยมีมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ มีผลเรื่อง บำรุงตับช่วยลดสารพิษในการทำลายตับแล้วยังช่วยขจัดสารพิษอีกด้วยนอกจากนี้นะคะหลายๆท่านที่มีปัญหาเรื่องอาหารไม่ย่อยเรื้อรังหลายๆคนบอกอุ๊ยเกิดจากโรคกระเพาะเกิดจากโรคลำไส้จริงๆแล้วบางครั้งเกิดจากตับอักเสบด้วยซ้ำพบว่ากินอาร์ติโชกก็มีอาการดีขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากตับอักเสบนะคะนอกจากนี้อาร์ติโชกยังมีงานวิจัยเรื่องลดไขมัน แอล ดี แอล ในเลือดเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังไปเพิ่มไขมันที่ดี เอช ดี แอล ด้วย ทีนี้มีอยู่ว่าบางคนบอกว่าแล้วพวกสมุนไพรเนี่ยตอนที่ตับอักเสบแล้วเนี่ยเขาห้ามกินใช่ไหมคำตอบคือใช่แต่อาร์ติโชกไม่ใช่สมุนไพรค่ะดิฉันก็แอบพูดว่าสมุนไพรอยู่เรื่อยนะคะจริงๆมันเป็นอาหารค่ะอาร์ติโชกเป็นอาหารที่สามารถรับประทานได้แม้ในภาวะตับอักเสบเขาไม่ได้ห้ามนะคะเพียงแต่ไม่ได้ทำให้เอนไซม์ในตับลดลงดังนั้นก็รับประทานได้ตลอดค่ะทีนี้ตับคืออะไรตับก็คืออวัยวะที่มีหน้าที่ขจัดสารพิษออกจากร่างกายสารพิษก็อาจจะมาจากสารกันบูดสารแต่งสีแต่งกลิ่นจากอาหารต่างๆนะคะหรือแม้จากลมหายใจเนี่ยก็ถือว่าเข้าสู่ตับได้ทั้งหมดเลยนะคะและถ้าตับ เกิดการอักเสบเช่นมีสารพิษทำให้ตับอักเสบดื่มเหล้าทำให้ตับอักเสบนะคะส่วนที่อักเสบก็จะมีการทำลายเนื้อตับและถ้ารักษาหายส่วนนั้นก็จะค่อยๆกลับฟื้นคืนมาแต่ถ้าไม่หายตับอักเสบซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีกเนื้อตับจะถูกทำลายด้วยผังผืดที่มาเกาะทำให้เส้นเลือดมาเลี้ยงตับไม่ได้เกิดภาวะเส้นเลือดขอดเกิดภาวะดึงน้ำเข้ามาในช่องท้องท้องโตขึ้นมาเลยค่ะและในที่สุดเนื้อตับส่วนที่ถูกทำลายเนี่ยมันก็จะค่อยๆกินเนื้อตับไปเรื่อยๆเราเรียกว่าตับแข็งภาวะตับแข็งจึงไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวเดือนเดียวแต่จะค่อยๆเกิดขึ้นตามมาด้วยอาการผะอืดผะอมคลื่นไส้อาเจียนอาหารไม่ย่อยบางคนมีไข้บางคนอ่อนเพลียบางคนมีอาการดีซ่านอันนั้นระยะสุดท้ายแล้วค่ะในที่สุดดีซ่านก็คือตัวเหลืองตาเหลืองนะคะในที่สุดก็จะเกิดภาวะตับถูกทำลายหมดทั้งก้อนเป็นตับแข็งเสียชีวิตค่ะกลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มผู้ดื่มสุราเรื้อรังไม่ใช่สุราอย่างเดียวนะคะไวน์เบียร์ทุกอย่างเลยค่ะที่มีแอลกอฮอล์กลุ่มท่านที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบทั้ง บี และ ซี ตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะรวมถึงท่านที่มีโรคประจำตัวแล้วต้องรับประทานยาเยอะๆยาทุกชนิดตับมองว่าเป็นสารพิษนะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอนัดพบยานี้คุณหมอเด็ดขาดเพราะคุณหมอจะตรวจการทำงานของตับทุกครั้งด้วยนี่คือกลุ่มเสี่ยงต้องรับประทานใช้คำว่าต้องเลยค่ะแต่ถ้ากลุ่มไม่เสี่ยงอาจจะรับประทานแค่วันละเม็ดกลุ่มเสี่ยงสามารถรับประทานวันละสามเม็ดก็คือแบ่งรับประทานครั้งละหนึ่งแคปซูลค่ะสามเวลาพร้อมอาหารในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มไม่เสี่ยงจะทานกี่เม็ดกี่วันก็ได้แล้วแต่ท่านนะคะเรียกว่ากินอาหารเสริมให้กินแบบสบายๆไม่ต้องกินแบบยุ่งยากอะไรมากมายนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากมั่นใจว่าทุกท่านสามารถเลือกกลับบ้านได้ถ้าเป็นดิฉันอยู่ในกลุ่มเสี่ยงดิฉันก็รู้แล้วล่ะว่าดิฉันจะเลือกอะไรบ้างนะคะอื่นๆที่ไม่ได้พูดในวันนี้ไม่ได้แปลว่าเลือกไม่ได้นะคะกลุ่มลดน้ำหนักหรือกลุ่มอื่นๆเนี่ยท่านก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการของร่างกายและสำหรับวันนี้นะคะก็ เช่นเดียวกันค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรงและเป็นเศรษฐีกิฟฟรีนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับข้อมูลเรื่องการฟื้นฟูสุขภาพครับหลังช่วงปีใหม่ ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายคนนั้นอยากที่จะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา ดังนั้นเราต้องดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์ จึงจะสามารถทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จครับ ท่านใดติดตามชมไม่ทันไม่เป็นไรครับ สามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel หรือจะไปโหลดคลิปย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม หรืออยากเขียนอีเมลมาหาผมนะครับ สามารถเขียนมาได้ที่ key to success at giffarine channel dot com เรื่องราวของความสำเร็จยังมีอีกมากมาย รายการ Key to Success จะไปค้นหามาให้ท่าน เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกิฟฟรีน วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ